สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ โอ้ยแดดพี่น้อง อยากจะบอกว่าแดดแดดแดด เราจะพาทุกคนมาดูวัวให้แม่นะคะ แม่กับพ่อไม่อยู่นะคะวันนี้ แม่กับพ่อน่าจะไปเอากากข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดสับนะคะทุกคน เราเลยต้องมาดูวัวให้แม่นะคะ วัวมันออกคอกค่ะพี่น้อง ต้องล็อกประตูไว้นะคะ Hello baby เราต้องใส่ฟางให้มันนะคะทุกคนดู สองตัวนั้นอยู่ข้างนอกคอกนะคะ ดู มันออกตั้งแต่มันมาแล้วดูพ่อเอาเชือกมัดไว้ มันยังออกนะคะ มันกระโดดออกอะทุกคน ดูลุยฟางซะอลังการ ก็ต้องปิดประตูคอกไว้ตลอดนะคะ วันสองวันก็ สาวโบไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เพราะว่า ยุ่งๆกับร้านเล็กๆน้อยๆนะคะ กินแล้ว พาทุกคนมาดูวัวในฝั่งนี้ มีแล้วอาหารฝั่งนี้นะ แล้วฝั่งนู้นน่าจะผูกเหมือนกัน ต้องผูกไว้ไม่งั้นหลุดหายเพราะว่า พ่อได้วัวตัวเล็กมา เดี๋ยวมันหลุดหายนะทุกคน นี่ตัวนี้คล้องคอไว้ โอ้นี่มีแล้ว เอาลูกมากินแล้ว ลูก ดูทุกคนมันอยู่นอกคอก <laughs> ร้องกลางคืนร้องจนอะ สวัสดีครับผม นี่กินหญ้าแล้วกินฟางแล้วนะ นานเห็นไหมแล้วมันร้องแล้ว ช่างก็ทำงานสองคนนะโอ้ทำงานสองคนแบบว่าทำงานคนเดียวนะคะอีกสองคนก็ ผู้ช่วยลา นะคะ ลาไปใส่ <laughs> ลาไปสู่สระนะคะ ต้องมัดเชือกไว้นะทุกคนไม่งั้น หลุดหายนะคะ ช่างก็เปิดเพลงซะอลังการนะคะ ทำงานคนเดียวค่ะ ล้อที่เอาไปสับวันนั้นก็ยังเต็มอยู่ หลังรถ12ล้ออยู่นะคะ ก็ได้แต่เชื่อมเก็บรายละเอียดที่ตัวเอง ทำไม่เสร็จนะคะ พาไปดูควายขุนที่คอกนะ ถ้ามีอาหารแล้วเราก็ไม่ได้ใส่นะ แค่ไปดูมันว่ามันมีน้ำไหมมีอาหารกินหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ ไปค่ะ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะ วันสองวันเพราะว่า ยากนะ ธุระเยอะเหลือเกินนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านขายน้ำของเรานะคะ นี่ ส่วนว่าพวกนี้ก็มีคนดูแลอยู่แล้วนะ โอ้โห กากข้าวโพดแม่หมดเกลี้ยงตับเลย ไม่รู้ว่ามีกินหรือเปล่าเนี่ย มีอยู่ ไม่ได้มาคอกวัวคอกควายฝั่งนี้นานแล้วนะ ไม่ค่อยได้มาเลย แทบจะไม่ได้มาเลย อันนี้ก็มีเล็มๆอยู่นะ ส่วนขี้ควายก็พ่อก็ทำการขนย้ายแล้วนะคะ นี่ ก็ทำรั้วทำอะไรเสร็จสรรพหมดแล้ว ดูน้ำนะจ๊ะ นี่ฝั่งนี้ก็มีให้กินอยู่ ดูน้ำ ดูน้ำ โอเค น้ำก็มีนะ น้ำอยู่ น้ำมีกิน แล้วก็หัวอาหารมีกิน ข้างนอกนะก็จะเป็นอีบราวนี่นะคะ ไม่ใช่บราวนี่สิ ทุเรียนนะคะ โดนล่าม โดนมัดเพราะว่ามันเดินละเงาะละเงย อะไรคือละเงาะละเงย มันยางแบบบ่เบิ่งหมู่เบิ่งพวกแหมพี่น้อง ก็เลยผูกนางนะคะ ส่วนนั้นก็เป็นวัวเจนันนะคะ อันนี้ก็ประตูเปิดเข้าเปิดออก ทำที่ล็อกไว้ มันต้อง slope กว่านี้นะ ดินมันต้องทำ พูนๆแล้วก็ slope ไปนู่นนะคะ เอาไว้ให้วัวขึ้นวัวลงนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสรรพไปหลาย หลายเติบ อันนี้ก็มีแต่หัวอาหารนะคะ กากข้าวโพดคือเกลี้ยง ไม่เหลือเลยนะคะ ไป มาดูเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับนะฮะ คลิปวันนอของเรา เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน อยู่ที่ร้านนะคะ ชีวิตประจำวันของโบก็ ช่วงนี้นะคะ ก็ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาก็ต้มไข่มุกก่อนนะคะทุกคนก็ทำงานบ้านแล้วก็มาเปิดร้านนะคะ แล้วก็มีงานนิดๆหน่อยๆบางทีก็ได้ถ่ายคลิปมั่งนะคะ แต่ว่าเมื่อวานกะว่าจะถ่ายคลิปแล้วแหละนะคะทุกคนแต่ว่าเผอิญว่ามีงานเข้านะคะ เมื่อวานขายน้ำค่อนข้างดีนะคะ ถือว่าดีพอสมควรนะคะ เมื่อวานฟลุกนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่แวะเวียนขาจรแล้วก็ขาประจำนะคะทุกคน กับว่ามีอย่างหลายนะคะ ตื่นเช้ามากอะชีวิตประจำวันกับซิมีสำนันนะคะ เมื่อวานสาวนุ่นก็กลับบ้านค่อนข้างดึกอยู่นะคะกะดึกนะคะ เพราะว่ามืดแล้ว ตื่นเช้ามานางก็ทำกิจวัตรประจำวันของนางนะคะ เป่ากรองเติมน้ำมันรถแล้วก็ไปทำงานนะคะก็ไปทำงานเสร็จตอนเย็นมาก็เหมือนเดิมนะคะ ชีวิตประจำวันเหมือนมีรถคนมา เหมือนมีรถมานะคะทุกคน ส่วนก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะชีวิตเท่ากับมีซ้ำนี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้โบยังไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าหนึ่งพี่น้องโควิด <laughs> บ่กล้าไปแม้ย่านโควิดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีลูกเป็นเด็กหน่อยเนาะพี่น้องก็เลยบ่กล้าไปนะคะ ช่วงนี้ก็คือต่างหลาย ๆ พื้นที่ก็มีโควิดกันเนาะเราก็เลยอยู่บ้านถ่ายคลิปที่บ้านนะคะละแวกบ้านนะคะทุกคนกะมีอย่างได้สิค่อยๆแบบอัปเดตนะคะ อัปเดตนะคะ อัปเดตเจ้าของนะคะพี่น้อง <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะมันมีอย่างหลายนะคะก็พา PPLC ไปเบิ้งว่าน้อยนะคะ ไปเบิ้งอ่ะอีกชีวิตประจำวันอีกอย่างหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโบได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะสำบายดีสวัสดีค่ะ บาย